คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องครีบนี้หัวใจมีเธอซึ่งการถ่ายทำในวันนี้มีทั้งเข็มรุจิราและกุ๊บกิ๊บมาเข้าฉาก สำหรับเข็มนั้นในเรื่องนี้รับบทเป็นเลอลักษณ์เจ้าของบริษัท ส่วนกุ๊บกิ๊บซึ่งรับบทเป็นเลขาส่วนตัวให้เข็มมีชื่อว่า
เขาเล่ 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 เรียกไม่ถูกไหมคะ
แอะ ถ้าการเรียกชื่อกุ๊บกิ๊บจะต้องใส่ลีลาและก็น้ำเสียงที่ยากเย็นสักขนาดนี้ เอาเป็นว่าเจ๊ขอไม่เรียกกันละกันนะคะน้อง
เรียกไม่ถูกไหมคะ
คุณผู้ชมคะการถ่ายทำในวันนี้เป็นการถ่ายทำวันแรกของทั้งเข็มและกุ๊บกิ๊บ เมื่อเป็นครั้งแรกของการรู้จักกันทั้งคู่จึงต้องมีการปรับตัวเข้าหากันเล็กน้อย
ไม่ได้ต่างบอกเลย
ขวา
เข็มมักจะมองข้ามเราเสมอ ไม่ใช่เขาหยิ่งแต่เราเตี้ย
ไม่มีวันบังเข็มแน่นอนอ่ะกิ๊บอ่ะจะอยู่มุมไหนไม่มีทางบัง โหลดตลอดโหลดตลอด
แอะ ในด้านการแสดงเนี่ยดูจะปรับเข้าหากันได้ไม่ยาก แต่สำหรับความสูงที่ดูต่างกันขนาดนี้ เอาเป็นว่าตามมีตามเกิดก็แล้วกันนะคะ
รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน
ขวา
เข็มมักจะมองข้ามเราเสมอ ไม่ใช่เขาหยิ่งแต่เราเตี้ย
คุณผู้ชมคะแม้ว่าเข็มจะสูงชะลูดขนาดนี้ แต่ความสูงนั้นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคให้การถ่ายทำแต่อย่างใด
ไม่ได้ค่ะพี่
แอะ นอกจากเรื่องที่คอยต้องก้มหลบสิ่งกีดขวางอยู่ตลอดเวลา
เห็นไหมสูงก็เป็นอุปสรรคถ้าเป็นกิฟนะนี่ดูกิฟ ไม่ต้องแก้อะไรเลย
คุณผู้ชมคะแม้ความสูงของกุ๊บกิ๊บ แอะ จะทำให้รอดพ้นจากอุปสรรคเครื่องกีดขวางใดๆแต่กุ๊บกิ๊บก็ต้องเผชิญกับปัญหาอื่น
แค่นี้ก็ไม่สวยจะแย่อยู่แล้วเดี๋ยวให้กล้ามขาขึ้นอีกไม่รู้เป็นนักแสดงหรือนักมวย ปีหน้าเมืองไทยประเทศไทยช่วยส่งเข้าแข่งโอลิมปิกด้วยนะคะ บอกเลย
ลดเสียงวอนะ เอาวอแน่ แอด แอดเอาวอแน่หูแล้ว
เดินไม่ทันเท่าไร น้องกระโปรงออกมา สงสารกันหน่อยได้ไหมซ้อมด้วยกันสีแล้ว
ปล่อยให้ออฟฟิศฉันมีปลวกได้ยังไงคะรีบกำจัดออกภายในสามวันเลยนะ ไม่อย่างนั้นฉันจะกำจัดหน้าปลวกปลวกแกออกจากออฟฟิศเข้าใจไหม หรือว่ามันปวดวะ ทำไมหมาของฉันหน้าปวกด้วยเนี่ยอ้วนเหรอ
ชาร์จค่ะ ตรงนี้ตรงนี้
โถ แม่คุณ วันๆต้องโหนส้นสูงเหยียบห้านิ้วขนาดนี้ เจ๊ว่า ก้มหลบสิ่งกีดขวางแบบเข็มดูจะสบายกว่านะคะเก็บเก็บ
เดินไม่ทันเท่าไร น้องกระโปรงออกมา